กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของการติดตามทองคำโบราณคืนค่ะหลังจากที่ชาวบ้านเขาแห่กันไปขุดทองในพื้นที่จังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นสวนปาล์มนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยได้ทองติดไม้ติดมือกลับไปทางกรมศิลปากรเองก็บอกว่าเป็นสินค้าแล้วก็เป็นของของแผ่นดินไม่ควรที่จะนำไปขอให้เอากลับมาคืนซึ่งเจ้าของพื้นที่เองที่เขาขุดเจอทองเขาเอามาให้กับกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนใครที่ไม่ได้เอามาคืนเขาบอกว่าเตรียมกำหนดโทษในการดำเนินคดีกับผู้ที่นำทองไปด้วยซึ่งนายวิทับแสงเจ้าของที่ดินในจังหวัดพัทลุงนะคะที่พบทองคำมอบทองคำน้ำหนักประมาณสองบาทที่ขุดพบคืนให้กับนายอนันต์ชูโชติผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นตัวแทนของกรมศิลปากรให้นำไปศึกษาโดยมีนายวินัยดุบัวประดิษฐ์ผู้ราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการรับมอบด้วย
ค่ะ
จากนั้นค่ะเจ้าของที่เขาก็ได้นำเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรนะคะลงพื้นที่ไปที่จุดพบทองครั้งแรกเพื่อให้เจ้าหน้าที่จัดวางผังขุดสำรวจพร้อมบอกด้วยว่าทองคำที่ชาวบ้านขุดพบมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านบาท ส่วนชาวบ้านที่ทราบข่าวนะคะว่าเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจก็เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากทำให้ตำรวจต้องวางกำลังรักษาความปลอดภัยหนาแน่น ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงบอกว่าจะเร่งประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านนำทองคำและวัตถุโบราณค่ะที่ขุดพบมาส่งคืนให้กับราชการโดยผ่านในอำเภอเพราะว่าทองคำและวัตถุโบราณดังกล่าวเป็นสมบัติของชาติ ซึ่งผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมย้ำนะคะว่าชาวบ้านที่มาขุดทองคำโบราณวัตถุโบราณดังกล่าวต้องคืนให้กับทางราชการโดยกรมศิลปากรจะประเมินราคาให้หนึ่งในสามของราคาทองปัจจุบันโดยให้เวลาสิบห้าวันถ้าไม่นำมาคืนจะกำหนดบทลงโทษให้ตำรวจติดตามและดำเนินคดีต่อไป
ใครที่มีทองคำโบราณอยู่ในมือก็รีบกลับมานำมาคืนนะคะภายใน สิบห้า วัน เพราะว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน
ค่ะ
เจ็ดแสน บาทนะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วย ส่วนนะคะใครที่มีทองคำในเรื่องของเป็นวัตถุโบราณ ก็จะมีการคืนเงินให้ สิบถึงยี่สิบ เท่าด้วยกันนะคะ ก็เร่งมาคืนด้วยเพราะว่าเป็นสมบัติของชาตินะคะ
ค่ะ